ดูในส่วนของฟังก์ชันของเครื่อง Gokusen Gk-7800 ตัวนี้นะครับ โดยเริ่มแรกเลยเนี่ยเขาจะให้เรากด Start ตัวนี้เนาะพอกด Start แล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าเขาจะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับผมโดยฟังก์ชันแรกเนี่ยจะเป็น Dry soy นะครับก็คือนมถั่วเหลืองแบบแห้งนั่นเอง จะเป็นการทำน้ำเต้าหู้แบบรวดเร็วและเร่งด่วน ตัวนี้เนี่ยใครเนี่ยอยากทานแบบเร็วเลยก็สามารถใช้เมล็ดถั่วเหลืองที่แห้งๆเลยนะฮะใส่เข้าไปแล้วก็กดเมนูนี้ได้เลยนะฮะต่อมาจะเป็นเมนูของตัว Soaked Soy นะฮะ Soaked Soy นี่ก็คือการทำนมถั่วเหลืองแบบเอาเมล็ดถั่วเหลืองเนี่ยเอาไปแช่น้ำโดยการทำน้ำเต้าหู้แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำน้ำเต้าหู้แบบดั้งเดิมทำให้รสชาติ flavor หรือแม้แต่ body เนี่ยมันจะดูนุ่มนวลแล้วก็ดูใกล้เคียงกับน้ำเต้าหู้ที่เราเคยทานในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะครับผมต่อมาเลยนะฮะจะเป็นโหมดของ Grain นะฮะโหมดของ Grain เนี่ยก็คือการทำพวกนมธัญพืชต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ตเมล็ดงาเอยหรือว่าจะเป็นพวก ลูกเดือยน้ำลูกเดือยเนี่ยก็ทำในโหมดนี้ได้นะคุณผู้ชมต่อมาเป็น โหมดของ Nuts นะฮะ Nut เนี่ยก็คือพืชตระกูลถั่วต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงถั่วเขียว ถั่วดำอันนี้ก็สามารถทำในโหมดนี้ได้นะครับผมต่อมาเป็นโหมดของ Flavor นี่โหมด Flavor เนี่ยเขาเอาไว้ทำสำหรับทำซอสทำแยมนะฮะหรือว่าแม้จะทำเป็นพวก Spread ที่เอาไว้สำหรับทาหน้าขนมปังต่างๆ ก็ใช้โหมดนี้ได้นะคุณผู้ชม ต่อมานะครับเป็นโหมดของ Milk-shake โหมด Milk-shake เนี่ยก็คือการทำสมูทตี้นะฮะใส่น้ำแข็งใส่นมใส่ไซรัปลงไปผลไม้สดลงไป เขาก็จะทำไปปั่นเป็นสมูทตี้แล้วก็ไหลลงมาในโถตัวนี้ให้คุณผู้ชมนะ ต่อมาเลยนะครับผมเป็นโหมดของ Juice ก็คือการทำน้ำผลไม้นั่นแหละ ก็คือการเอาผลไม้สดใส่เข้าไป เขาก็จะเอาไปปั่นนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ผสมกับน้ำแล้วก็ไหลลงมาเป็นน้ำผลไม้ให้เราได้ทานกันนะฮะแล้วก็โหมดสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชมเป็นโหมดซุปนะฮะก็แน่นอนตรงตามคำเลยก็คือการทำซุปซุปข้าวโพด ซุปฟักทอง ซุปเห็ด พวกนี้ก็สามารถทำในโหมดนี้ได้นะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการฆ่าเชื้อนะฮะการล้างนะแล้วก็การ stop นะครับแล้วก็การเป็นโหมดที่เอาไว้สำหรับเลือกฟังก์ชันต่างๆนั่นเอง นะฮะ ในส่วนของ Capacity นะครับผมก็เป็นตัวที่สำหรับเราใช้ในการปรับระดับน้ำให้เข้ากับเมนูที่เรา จะปั่นนะครับ อย่างเช่นคุณผู้ชมอยากทานซุปที่มันข้นที่มันหนืด เราก็ปรับไปที่ตัวของ 300 มิลลิลิตร ท่านไหนเนี่ยที่ทำในส่วนของน้ำธัญพืชนะครับ ผมอยากได้ให้ตัวน้ำเนี่ยมันมีความใส นะครับ ผมก็ปรับมาที่ 1,200 มิลลิลิตรได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยแล้วแต่สูตรของคุณผู้ชมที่จะคิดขึ้นมาเลยนะครับ ผมตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับระดับน้ำได้นะครับผม